สวัสดีครับ มาวิเคราะห์บอลกับพี่มะเขือกันครับ คืนนี้บาเยิร์นเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี กอมปานีกำลังสร้างบาเยิร์นยุคใหม่ที่ดุดันและมีระเบียบ หัวใจเกมรุกคือแฮร์รี่เคน ยิงและเชื่อมเกมครบเครื่อง ริมเส้นเติมสีสันด้วยไมเคิลโอลิเซ่และหลุยส์ดิอาซ ฟอร์มล่าสุดยิงถล่มแฮมบูร์ก 5-0 กำลังมั่นใจสุดขีด แต่มีปัญหาตัวเจ็บอย่างมูเซียล่าและอัลฟอนโซเดวิส เชลซีกำลังสร้างทีมพลังหนุ่ม เต็มไปด้วยความมั่นใจ เปโดคือคนแบกสกอร์ เอสเตวาวสร้างความหวือหวาทางริมเส้น แต่ทีมก็ขาดตัวหลักหลายราย ทั้งโควิล บาเดียชิล ลาเวีย และมูดริกที่ติดโทษแบน คีย์แมนของเกมนี้ นอยเออร์ เฝ้าเสาให้บาเยิร์น และรีซเจมส์คุมแนวรับเชลซี แท็กติกที่สำคัญ บาเยิร์นจะเพรสสูง ส่วนเชลซีรอโต้กลับใช้สปีดเจาะพื้นที่ว่าง เกมนี้สูสี แต่ท้ายที่สุดคาดว่าเสือใต้เบียดชนะ 2-1 คืนนี้เรามาลุ้นกัน ใครจะรอด ใครจะร่วง สวัสดีครับ